ขยับมาที่จังหวัดนครราชสีมากันค่ะ ซึ่งทางมูลนิธิพุทธบารมีจัดพิธีถวายปัจจัย 1,170,000 บาท จากการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ปีที่ 13 ประจำปี 2566 แด่ 28 องค์กรการกุศล พลตรีเชษฐาทานกระโทก เลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 เป็นประธานในพิธีถวายปัจจัยจากการจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ปีที่ 13 ประจำปี 2566 ซึ่งมูลนิธิพุทธบารมีร่วมกับกองทัพภาคที่ 2 จังหวัดนครราชสีมา หน่วยงานภาครัฐ เอกชน คณะสงฆ์ และเดอะมอลล์โคราช จัดขึ้นโดยมีปัจจัยบุญทั้งสิ้น 1,170,000 บาท มอบสมทบทุนให้ 28 องค์กรการกุศล มูลนิธิชัยพัฒนาและองค์กรในจังหวัดนครราชสีมา โดยนายภูมิสิทธิ์วังคีรีค่ะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนายปรีชาลิ่มอ้ว กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพุทธบารมี และพุทธศาสนิกชนร่วมงาน ณ วาไรตี้ฮอลล์ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราชนั่นเองค่ะ ด้านพลตรีเชษฐาทานกระโทกค่ะ ท่านเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ก็เปิดเผยนะคะว่ากองทัพภาคที่ 2 มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้ร่วมจัดงานวิสาขบูชาพุทธบารมี ปีที่ 13 ถือว่าเป็นงานบุญยิ่งใหญ่และจัดต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน ตามปณิธานของการสืบสานพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ต่อไป
ด้านนางเข็มทองเรืองกิตติยา ประธานมูลนิธิพุทธบารมีกล่าวขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่ร่วมกันจัดงาน และผู้ใจบุญทุกท่านที่ร่วมทำบุญในงาน วิสาขบูชาพุทธบารมีปีที่ 13 ประจำปี 2566 ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 1-11 มิถุนายน 2566 รวมระยะเวลา 11 วันที่มณฑลพิธีห้อง MCC Hall ชั้น 3 เดอะมอลล์โคราช ภายใต้แนวคิดไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ถือเป็นงานบุญใหญ่และจัดต่อเนื่องอย่างสมบูรณ์แบบเป็นปีที่ 13 ตลอดระยะเวลาการจัดงาน 11 วัน มีผู้เข้าชมทั้งสิ้นกว่า 50,000 คน มีปัจจัยร่วมบุญกว่า 2 ล้านบาท ซึ่งเมื่อหักค่าใช้จ่ายแล้ว ทางมูลนิธิจึงได้นำปัจจัยรวม 1,170,000 บาท มอบให้องค์กรการกุศล เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และสาธารณประโยชน์ต่อไปครับ